ชื่อนางอำไพสิริอนันต์เป็นประธานบริษัท SiriruangAmpai ค่ะ ของที่โรงงานเรานะคะ แต่เดิมเนี่ยก็เห็นว่าทางเหนือนี่มีเครื่องเทศสมุนไพรเยอะมาก เช่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดขิงเม็ดผักชี พวกนี้เยอะแยะไปหมดเลยภาคเหนือเลยสิ่งที่คิดเริ่มแรกก็คือ พริกลาบทางเหนือนี่มันดังเนาะเป็นพริกลาบ ก็เครื่องเทศสมุนไพรก็ประมาณ10กว่าตัวที่เราใส่ตรงนั้นอะที่ขายทั่วไปมันเป็นแผงนะคะมันก็แขวนตามตลาดล่างทั่วไปแต่ตอนหลังๆนี่ก็เลยคิดว่าเราไปเสนอที่ห้างดีกว่าก็ได้รับการตอบรับจาก ทาง ห้างเป็นอย่างดีหลังจากนั้นก็ค่อยๆเพิ่มผลิตภัณฑ์เราเรื่อยๆ แล้วก็หันมามองว่ามีสินค้าอะไรมั่งอะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่มลายมาเรื่อยๆเช่นพะโล้ ผงพะโล้ผงกะหรี่หรืออะไรเงี้ยมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจาก วันนั้นจนถึงวันนี้ประมาณ25ปี มีมาตรฐานมี GMP มี HACCP มี ISO 9001 มีฮาลาลค่ะรางวัลที่ได้รับนี่ก็มีหลายรางวัลนะคะที่เราเข้าร่วมโครงการจะเป็นของสภาอุตสาหกรรมอยู่หลายรางวัลนะคะที่เราได้รับส่วนมากจะเป็นโครงการสีเขียวของโรงงานเราค่ะได้เยอะค่ะได้หลายรางวัลค่ะ ยอดขายถ้าเทียบกับของปีที่แล้วนะคะประมาณ100 กว่าล้านนะคะส่วนมากยอดขายเราที่เราขายทั่วๆไปก็เราขายที่ห้างแมคโครสินค้าเราเป็นสินค้าขายส่งนะคะ ทางโรงงานเราทดลองทำมาเป็นปีแล้วนะคะโดยการเอาผงเนี่ยมาลองผิดลองถูกในการต้มเองอะไรเองพยายามศึกษาหาหลายๆที่อยู่นะคะก็ไม่ประสบความสำเร็จแต่พอดีมาเจออาจารย์มหาวิทยาลัยแม่โจ้เขาถามว่าเขามีโครงการแบบเนี้ย ทางบริษัทเราสนใจไหมพี่สนใจเลยค่ะให้ทางน้องเขาไปติดต่อเลยค่ะใช้เวลารวดเร็วมากประทับใจรวดเร็วแล้วก็ให้คำแนะนำกับเราดีมากคิดว่าเราน่าจะได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ตัวเนี้ยและเป็นสิ่งที่เราอยากจะเปิดหาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอยู่แล้วค่ะ ต้องย้อนกลับไปที่เป็นแผงจะเป็นเครื่องเทศเป็นเครื่องเทศต้มตุ๋นที่อย่างเช่นตุ๋นไปทำพะโล้ทำก๋วยเตี๋ยวทำก๋วยจั๊บจะเป็นสินค้าที่เป็นแผงๆนะคะของเราแต่เดิมแล้วพี่พันก็เห็นว่าเอ๊ะมันอยู่แต่แผงๆเนาะมันจะเป็นลูกค้าที่แบบตลาดทั่วๆไปที่ก็ซื้อมาขายแล้วก็ทำตามบ้านเราก็มองว่าลูกค้ามันจะเป็นกลุ่มผู้ใหญ่นะคะแต่ก็มีความคิดว่าเอ๊ะถ้าเราทำสินค้าพวกนี้ให้มันเป็นแนวกลุ่มลูกค้ากลุ่มใหม่ก็พยายามคิดหาวิธีว่าจะทำยังไงก็เลยเอา เป็นแผงๆเนี่ยลอง มาผสมมาอะไรกันก็พยายามคิดอยู่นะคะ แล้วก็คิดพยายามว่าจะมีหน่วยงานไหนที่ว่าทำให้เราแบบเนี้ยก็ทางส่งเสริมอุตสาหกรรมและมหาลัยแม่โจ้ครั้งเนี้ยนะคะก็ได้ร่วมกันแล้วก็ทำก็เป็นผงน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเข้มข้นขึ้นมา ก็เราได้ผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะที่เป็นผงซุปทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยค่ะสำเร็จรูปตัวนี้นะคะที่จะสามารถเพิ่มมูลค่าสินค้าเราได้ประมาณ5เท่าสามารถลดต้นทุนนะคะพนักงานเราเครื่องจักรเราก็น้อยนะคะพยายามว่าจะทำยังไงให้มันมี นวัตกรรมตัวนี้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพื่อเพิ่มมูลค่าโรงงานเราอะค่ะ ต้องขอขอบคุณอุตสาหกรรมภาคที่1แล้วก็มหาวิทยาลัย Maejo นะคะที่ทำให้ทางบริษัทประสบความสำเร็จที่ทำออกมาเป็นผงน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวในครั้งนี้นะคะต้องยอมรับว่ารวดเร็วมาก ที่รวดเร็วเพราะว่าแต่เดิมทางบริษัทเราลองทำลองผิดลองถูก เป็นปีแล้วนะคะ แล้วเผอิญเนี่ยทาง มหาวิทยาลัย Maejo เราก็ส่งตัวสินค้าเราเข้าไปแล้วก็ได้รับการคัดเลือก และใช้เวลาแค่3เดือนเอง ก็ถือว่ารวดเร็วมากเรา พอใจและดีใจมากๆสำหรับผงทำน้ำซุป ตัวใหม่ของเราสำเร็จออกมาได้ค่ะขอบคุณมากๆ